คลิปนี้เรามาพบกับกล้อง 70mai A800 ตัวนี้เป็นกล้องรุ่นเก่าของทาง 70mai รุ่นใหม่จะเป็น A810 ตัวนี้เลยนะครับ A810-2 เป็นตัวใหม่นะ ที่เราจะติดตั้งวันนี้คือกล้องตัวเก่าคือ A800S นะครับ A800S เนี่ยมันก็ติดตั้งได้ มันยังใช้เซ็นเซอร์ Sony ที่เป็น 4K เหมือนกัน แต่มันเป็น Sony รุ่นเก่ากว่า ดังนั้นตอนนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว รุ่นใหม่เข้ามาแล้ว เสียตังค์ทั้งทีซื้อของใหม่ดีกว่านะครับ วันนี้เรามาติดกับตัว Kia EV5 นะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกการติดตั้งแบบใช้ชุดฟิวแท็บต้องการซ่อนสายทั้งหมดเลย และก็ไม่ได้ต้องการใช้ระบบบันทึกตอนจอดจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ปลั๊กแบบ OBD2 นะครับ เราก็จะทำชุดฟิวแท็บแบบปกติเลย แต่การทำชุดฟิวแท็บนั้นต้องดูตำแหน่งในคู่มือทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าพอดูคลิปนี้แล้วจะถามว่าฟิวมันคือจุดไหนอะไรนะครับ ให้ดูคู่มือก่อนแล้วก็ทำตามคู่มือที่รถกำหนดนะครับทำไม่ได้ ให้ผู้เชี่ยวชาญทำให้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็น 70mai A800S ซึ่งที่ผมบอกเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน การติดตั้งเราติดตั้งกล้องด้านหน้านะครับ ใต้กล่องควบคุมนะครับ แล้วก็เก็บสายขึ้นด้านบน ทีนี้การติดตั้งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปติดตามดูในคลิปกันเลย สำหรับพื้นที่ในการติดตั้งนอกสถานที่นะครับสำคัญเลยต้องเป็นพื้นที่ที่มีบริเวณ กว้างพอที่จะเปิดประตูรถได้นะครับ และถ้าเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ก็ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของพื้นที่นั้นๆก่อนนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการละเมิดพื้นที่ของเขา พื้นที่ของเขาเราไปติดตั้งเราไปใช้ประโยชน์นะครับ เจ้าของพื้นที่เขาอาจจะไม่แฮปปี้หรือไม่ชอบให้เราทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเวลาทักถามเข้ามาทางร้านถึงแจ้งว่าถ้าเป็นพื้นที่ในห้างพื้นที่สาธารณะ ลูกค้าต้องมั่นใจก่อนว่าสามารถคุยกับเจ้าของพื้นที่นั้นได้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาซึ่งกันและกัน นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งเจ้า Kia EV5 กับกล้อง 4K 70mai A800S ตัวนี้กันนะครับ ว่าเวลาเราติดตั้งแล้วเนี่ยติดตั้งยังไงเดินสายไปทางไหน แล้วก็เสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันเลย สวัสดีครับผมบอลจาก patteerait นะครับวันนี้เรามาติดเจ้าตัวกล้อง รถ Kia EV5 นะครับเป็นรถไฟฟ้า SUV แบบ 100% ด้วยนะครับวันนี้ลูกค้าจ้างมาติดตั้งกล้อง 70mai A800S นะครับแต่รุ่นใหม่มันเป็น A810 แล้วนะครับตัวนี้เป็น A800S นะครับก็ยังใช้งานได้กล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ 4K กล้องหลังเป็น Full HD กับงานติดตั้งคันนี้ Kia EV5 ไฟฟ้า 100% SUV ขนาดกลางสำหรับคนที่สงสัยว่า A800S กับรุ่นใหม่ที่เป็น A810 แตกต่างกันยังไงนะครับกล้องรุ่นใหม่เป็นเซ็นเซอร์ Sony เบอร์ใหม่ก็คือ IMX 678 ซึ่งรองรับระบบ HDR คือมันถ่ายในแสงน้อยได้ดีกว่าแล้วก็เก็บรายละเอียดของภาพ ช่วงตอนกลางวันที่มี dynamic ดีกว่านะครับดังนั้นรุ่นใหม่ดีกว่ารุ่นเก่าแน่นอนเปรียบเสมือน รถรุ่นเก่ากับรถรุ่นใหม่ที่เป็น segment เดียวกันรถรุ่นใหม่ย่อมดีกว่าเสมอแต่ว่าถ้าเรามีรุ่นเก่าอยู่ในมือแล้วก็ติดตั้งได้แต่ถ้าเกิดต้องซื้อของใหม่ เลือกรุ่นใหม่ดีกว่านะครับ 70mai A810 ตัวใหม่ตัวนี้ 70mai A800S คลิปวิดีโอมีเปรียบเทียบ2ตัวนี้ให้ดูอยู่แล้วไว้เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ดู นะครับ มาติดตั้งกันเลย ในการติดตั้งของคันนี้นะครับใช้ชุดฟิวส์แท็บซ่อนไว้ ข้างในฝาตรงนี้ สำหรับคนที่บอกว่า อยากจะติดตั้งแบบมาตรฐานเสียบช่องจุดบุหรี่เลยหรือช่อง 12 โวลต์เนี่ยของ Kia EV5 มีให้ตรงนี้ นะครับนี่ เราจะใช้ช่องนี้ในการต่อกล้องนี่เสียบตรงนี้ และเก็บสายขึ้นลงด้านล่างนะครับก็จะมีสายเห็นตรงนี้หน่อยหนึ่งสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะใช้ช่องนี้ใช้ได้เหมือนกัน แต่กรณีใช้ฟิวแท็บอ่ะ มันจะ ซ่อนสายได้เก็บได้หมดกว่า นะครับไม่ต้องมีสายมาเกะกะ ตอนนี้เราเดินสายมายัง ด้านหลังนะครับก็เดี๋ยวเก็บสายตรงห้องโดยสารด้านหลังก่อน เก็บสายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินไปที่ฝาหลังละ ตอนนี้เดินสายมาทางด้านหลังละเดี๋ยวเก็บสายนิดนึงก็ติดกล้องนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับตัว Kia EV5 ตอนนี้อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ก็จะทำการร้อยสายขึ้น บนฝาหลังนะครับแล้วก็ผ่านท่อยางตามระบบปกติ อันนี้พูดทุกครั้งนะครับ ร้อยผ่านท่อยางเสร็จแล้วเดี๋ยวพอ ร้อยผ่านท่อยางนะครับแล้วก็ เราก็จะเก็บ สายทั้งหมดให้เรียบร้อย แล้วก็มาดูกันว่าเก็บสายหมดแล้วเป็นยังไง โอเค เก็บสาย ตอนนี้เราจะทำการร้อยสายนะครับ จะทำการร้อยสายไปยัง ตัวกล้อง ร้อยสายผ่านท่อยางก่อน ตอนนี้เราเดินสายกล้องหลัง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเก็บสายละ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ปิดฝาแล้วก็ปิดจ็อบ เวลาที่เราดึงต่างๆออกมาก็ดูด้วย ว่าหมุดเสียหายไหมถ้าหมุดเสียหายก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้า เมื่อเราติดตั้งกล้องหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการปิดฝาหลังนะครับถ้ามีส่วนของกาบที่เราถอดออกมาก็ปิดกาบให้มันเรียบร้อยพร้อมกับ ตั้งองศาก้มเงยของกล้องหลังนะครับดังนั้นตัว SUV นะครับที่เป็นฝาหลังเปิดเนี่ยผมแนะนำว่ากล้องหลังเนี่ยควรปรับลงมาให้ เห็นปัดน้ำฝนนะครับไม่ควรปรับให้มันสูงเกินไปเผื่อรถที่วิ่งมาในระยะกระชั้นชิดเราจะได้เห็นเขาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยู่ชานเมืองหรืออยู่ต่างจังหวัดรถวิ่งกันระยะห่างไม่เหมือนในกรุงเทพอยากจะเงยมันขึ้นไปหน่อยก็ทำได้นะครับเอามุมมองที่เรามองแล้วว่ามุมมองนี้กล้องบันทึกเป็นประโยชน์กับเรานะครับ ตอนนี้ติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ลูกค้าท่านใดที่สนใจงานติดตั้งนอกสถานที่ก็ติดต่อเรามาได้